อ่าสำหรับตัวสไลด์ก็เหมือนปกตินะครับ สามารถสร้างได้แชร์ได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ
เอาวิชาการงานมีรถวิ่งเลยเหรอครับ
อ่าเมื่อกี้ไปดู
มีค่ะ
ทดสอบรถวิ่งเลยเหรอ
ของ
การงานมีทักษะการซ่อมรถไงต้องทดสอบการวิ่ง
เครื่องของคุณ ภาระรู้สึกจะมีปัญหาแทรกวิดีโอไม่ได้ อันนี้ผม ผมจนปัญญาเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ ต้องต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็เป็นที่เครื่องนะครับโทษเครื่องไว้ก่อนนะครับ เราลองทำดูแล้วมันไม่ได้จริงๆนะครับ อ่าโอเคครับผมอ่ะในส่วนของตัว Google Slide นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะลักษณะการปรับแต่งอะไรก็จะเหมือน กับ PowerPoint นั่นแหละนะครับ
ทำได้ไหม
อ่ะคราวนี้
ทำได้
ผมขออีกตัวหนึ่งนะครับ ขออีกตัวหนึ่งแล้วกันครับคุณครูครับ เอาเป็นตัว Slide Sheet นะครับอ่ะคุณครูครับมาที่ Drive ของเราเหมือนเดิมครับผม
ทำได้ไหมเอ่ย
อีกตัวหนึ่งครับ
โอเคเนาะ เก่ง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 
ไองานพวกนี้ไม่ต้องกลัวว่าไฟดับแล้วงานจะหายนะครับ เราเราแก้ไขเราดำเนินการยังไงมันจะทำการ save แบบ real time ก็คือ save ตลอดที่เราทำงานนะครับ เราพิมพ์ตัวหนังสือไปตัวหนึ่งมันก็ save ให้เราแล้วนะครับ มันจะ save แบบ real time เลยนะครับ สมมุติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ เครื่องไฟตกเครื่องดับอะไรต่างๆนะครับ เปิดมาใหม่ปุ๊บมันก็จะถึงตามที่เราทำล่าสุดนั่นแหละครับอ่า อ่ะคุณครูครับมาที่ใดครับคราวนี้มาที่สร้างเหมือนเดิมครับคุณครูครับมาที่สร้างเหมือนเดิม เสร็จแล้วเลือก Spreadsheet ครับผมตัวนี้นะครับโอ้โหภาษาไทยมาเลยนะครับ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
Spreadsheet นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้
ลงลงไว้ที่ไหน
กดเลยครับคุณครูครับ
อะไร
ลงไว้ตรงไหน
Spreadsheet ปึ้ง
เอ่อของผมนะครับแฟนแฟนเพจของซี
อ่า พอ ขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วนึกถึงโปรแกรมอะไรครับ
ทราบผมว่าจากนั้นเจ้า
นึกถึง Excel นะครับ
คนดังสั้นนะครับ
ครับมันก็จะเหมือนเหมือน
พิมพ์มาว่า
Excel นั่นแหละครับ ก็เป็นโปรแกรม ตารางงานนะครับ เราก็สามารถใส่
ภาษาไทยเลยถูกต้อง
เป็น channel ครับ
ใส่ข้อความได้นะครับแต่จริงๆตัว
เป็นช่อง ช่องของ ต้องเปิดดูแบบนี้ถึงเข้าได้
เด่นๆของเขาก็คือการคำนวณ
ครับผม
หรือดูทั่วทั่วไปได้
นะครับถ้าเกิดใครเคยทำ
ถ้าถ้า search ถ้า
พิมพ์พิมพ์
สูตร
search ตรงคำก็เข้าได้ครับ
ทำสูตรใน Excel ที่ใช้ในการคำนวณเนี่ย มันก็จะมันก็จะขึ้นขึ้นมาอยู่
search เป็นชื่อเพลงอะไรวันของพี่อ้วน
พอดีไฟล์อันเนี้ย
นะครับ
กล้องมันเสียพอดีไงเลยไม่ได้ลงไฟล์เต็มที่เตี้ยนมาดีเลยไม่ได้ลง
อ่ะเอาใหม่นะครับเอาใหม่โอเคครับผม
ไฟเสีย
ไปที่ใดครับผม ไปที่ Drive ครับผม Drive
ไม่อยู่ที่เครื่องไง
ไปที่ Drive นะครับ เสร็จแล้วกดสร้างครับ